รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัสครับ โอ้โหสถานการณ์กำลังลุ้นกันสุดๆนะครับผมจากคราวที่แล้วที่ตอนนี้ คุณเหงียนแชมป์ของเรานะครับแชมป์สี่สมัยของเรา อยู่ดีๆไปๆมาๆกลับกลายมาเป็นฝ่ายตามนะครับเหลืออยู่แค่ สองพัน ในขณะที่คู่ต่อสู้คุณแก้มนั้นกลับมาเท่าทุนที่ หนึ่งหมื่น
ค่ะ
เราไม่รู้ว่าตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นต้องถามแชมป์ครับ สองพัน นี้ กลยุทธ์ของคุณคือ
แบ่งเล่นครับหนึ่งพันครับ
แบ่งนะฮะมาครับคนละ หนึ่งพัน รวมเป็น สองพัน ตรงกลาง ถ้า สองพัน นี้ยังไม่ได้อีกข้อหน้าคุณแก้มครับโอกาสเป็นแชมป์คนใหม่ สูงมาก
อืม
สองพัน ตรงกลาง สมาธิดาวินชีขอ สองพยางค์ สองพยางค์รหัสภาพมาครับ
ไม่มีใครกดเหรอคะ
ทุกคนกดดันไปหมดเลยเนี่ยสาม สอง โชว์เขาหน่อยสิหัวหน้าทีมสตีล
ส้มเช้ง
ส้มเช้งถูกต้อง ภาพแรกเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่มีให้ต้องถอดรหัสอะไรเลย
มันตรงตัวมาก
เขียนให้เต็มๆเลยว่าเซ้งภาพที่สองน้องชมพู่นะฮะ
โอ้ย
มาแค่ครึ่งแรกก็กลายเป็นชมอย่างเดียวใส่ไม้เอกเข้าไปเป็นชม เซ้งชมส้มเช้งดาวินชีขอคืน สองพัน ครับ
ดิฉันว่าหลังๆ Davinci ทำของ
ใช่ไหม
ใช่
แสดงว่าเราทำได้ผล <laughs> ไม่ใช่
ที่ไหนอะ
<laughs> พูดเล่น ไม่มีใครทำอะไรทั้งนั้นนะครับมันอยู่ที่ความกดดันมากกว่าคุณเหงียนครับรู้สึกไงบ้างตอนนี้
นั่นน่ะสิ เกิดอะไรขึ้น
ตื่นเต้นครับกดดันมากครับ
แต่หลายๆ ครั้งนะครับผมที่แชมป์ของเราถูกกดดันด้วยพันสุดท้ายแบบนี้ ในขณะที่อีกฝ่ายโอ้โหนำอยู่สูงมากอย่างเช่นสถานการณ์ตอนนี้เขาก็สามารถดึงแชมป์ของเขากลับมาได้ แล้วก็ไปต่ออีกหนึ่งสมัยเพราะฉะนั้น ต้องดึงกลับมาให้ได้ครับ หมดหน้าตักแชมป์ครับ รวมกับของคุณแก้มนะครับผมเป็น สองพัน ตรงกลาง ถ้าดึงกลับมาได้ไปกันต่อแต่ถ้าไม่ได้แล้วคุณแก้มปิดได้คุณจะเป็นแชมป์หนึ่งสมัยพร้อมกับเงินรางวัลสะสมจากการเป็นแชมป์ หนึ่งหมื่น บาท สองพัน ตรงกลางโอกาสสุดท้ายของแชมป์เหงียน Davinci ขอ สองพยางค์ สอง พยางค์ รหัสภาพมาครับ แชมป์ครับ
บรรลือครับ
บรรลือถูกต้องครับ ภาพแรกนะครับผม ควายหรือกระบือนั่นเองแต่ภาพที่สองไม่เอากระก็เหลือแต่บือภาพที่สามคนกำลังวิ่งหรือรันบือรันบันรือกลับมาครับ สองพัน ต่อ แปดพัน ครับ และแน่นอน คุณก็ต้องทำให้ได้อีกครั้งหนึ่ง ถึงจะหลุดพ้น สู้เท่าไหร่ครับคุณแก้ม สองพัน
ค่ะ มาเลย
มารวมเป็น สี่พัน ตรงกลางหมดหน้าตาคุณเหงียนอีกหนึ่งครั้งครับ แต่ถ้าดึงกลับมาได้ข่าวดีสำหรับคุณเลยเพราะคุณจะกลับมาตามที่ สี่พัน
อืม
ต่อ หกพัน ห่างกันแค่ สองพัน เองถ้าคุณดึง สี่พัน นี้กลับมาได้ไม่มีโอกาส เพิ่มแล้ว นี่คือโอกาสสุดท้ายที่คุณจะต้องทำให้ได้การที่จะมีโอกาสไปต่อคุณต้องทำด้วยตัวเองดึง สี่พัน นี้กลับมาให้ได้ สี่พัน ตรงกลางโอกาสสุดท้ายของแชมป์อีกครั้ง Davinci ขอสามพยางค์ สามพยางค์รหัสเสียงมาครับ
ไปก่อนนะ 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 ไปก่อนนะ
มาแล้วค่ะเบอร์สิบค่ะ
ไปก่อนนะ
น่าเสียดายจริงๆอ้าวไปครับ
กีตาร์เชิญเลยจ้าลูก
ใบลาออกค่ะ
ใบลาออกถูกต้องครับ
โอ้
ไปก่อนนะ <coughs> คือเขาบอกลาบอกลาไปก่อนนะ
ค่ะ
บอกลาแล้วก็ไอ
ค่ะ
ใบลาออกรับไป
ลาออก
สองพัน ครับ
เยี่ยมมากและน้องกีตาร์รับนี่ด้วยนะคะ gift set จากดีน่ากาบ้านนมถั่วเหลืองสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นดื่มทุกวันเพิ่มประโยชน์ทุกวันค่ะ
น่าเสียดายจริงๆแต่ไม่เป็นไรคุณเหงียนครับคุณทำได้ดีมากเพราะวันนี้กลับไปก่อนแชมป์สี่สมัยกับเงินสะสมที่คุณสามารถเอาไปได้เลยทั้งสิ้น สามหมื่นแปดพัน บาทครับ
ขอบคุณค่ะคุณเหงียนเก่งมากค่ะ
และก็สวัสดีต้อนรับแชมป์คนใหม่ครับคุณแก้มครับ
โอ้โห
ทำไปได้ หกพัน จากการเป็นแชมป์บวกกับสตีลอีก เก้าพัน รวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ
อือหือ
โอ้โหหมุนเวียนกันเยอะจริงๆช่วงนี้สำหรับแชมป์ของเรา
ใช่ค่ะโอ้แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าแชมป์คนสวยคนนี้เนี่ยคือเขาฟอร์มดีตั้งแต่ตอนนั่ง steal แล้วแต่ว่าเขาจะรักษาแชมป์ได้ดีแค่ไหนอยู่ที่คนต่อไปคนนี้เช่นกันนะคะเป็นใครกันนั้น random เลยค่ะ หยุดอยู่ที่หมายเลขแปดของเราค่ะโอ้แนะนำตัวเลยค่ะ
ครับ ชื่อเจครับ
คุณเจยังไม่ได้มีโอกาสได้กดตอบเลยเนาะ
ครับผม
ตอนนี้ตื่นเต้นอยู่ไหมคะเนี่ย
ยัง นิดหนึ่งครับ
นิดนึงนะ
ครับ
ลงไปต้องเต็มที่นะคะ
ครับผม
โอเคขอเสียงปรบมือให้กับคุณเจค่ะ
สวัสดีครับคุณเจ
ครับ
เพิ่งมาเลย
ใช่ครับ
ยังไม่ได้ steal เลย
กดไปข้อหนึ่งแต่ไปไม่ถึงครับ
ไม่เป็นไรตอนนี้โอกาสคุณเต็มๆเลยปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับคุณเจครับ
ก็ทำค้าขายครับ เป็นธุรกิจครอบครัวครับ
เป็นธุรกิจครอบครัว
ครับผม
ดู Davinci มานานหรือยัง
ก็สักพักแล้วครับ
มีวิธีเคล็ดลับในการแบบศึกษาการถอดรหัสของ Davinci ไหมครับ
ไม่ค่อยมีครับพี่
ไม่ค่อยมีแต่ได้แบบว่าไปทำการบ้านดูย้อนหลังอะไรอย่างนี้บ้างไหมครับ
ดูยัง ดูยังตื่นเต้นอยู่เลยอ่ะ
ก็ดูบ้างครับ ยังตื่นเต้น
ดูบ้าง อะไรนะจ๊ะน้องเชียร์
ไม่บอกว่าดูยังตื่นเต้นอยู่เลยค่ะคุณเจ
ดูยังตื่นเต้นอยู่เลยเปลี่ยนความตื่นเต้นนั้นเป็น energy นะครับผมแล้วก็ดับมันด้วยสมาธิ
ครับ
พูดเหมือนง่ายนะ <laughs> แต่ถ้าทำให้ได้แล้ว คุณจะไปได้สวยอย่างแน่นอนคุณแก้มครับแชมป์หนึ่งสมัยแล้วรู้สึกยังไงบ้าง คิดว่าเมื่อกี้เราจะโค่นเขาได้ไหม
ก็เต็มที่อะค่ะ <laughs> ใช่
ก็เต็มที่นะ
อืม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้คุณเป็นแชมป์แล้วคุณก็ต้องรักษาแชมป์ของคุณไว้ให้ได้ดีที่สุด
ค่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับเริ่มครับ Davinci ใส่ให้คนละหนึ่งหมื่นครับและสู้กันมาคนละ สองพัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สามพยางค์ สามพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ซ่อมรอยรั่วเหยือกของเขาทราย
Davinci ขอ สามพยางค์ สามพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ซ่อมรอยรั่วเหยือกของเขาทราย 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 ซ่อมรอยรั่วเหยือกของเขาทราย
เบอร์เจ็ดค่ะ
เบอร์เจ็ดพี่ดามครับกดแล้ว
ซ่อมรอยรั่วเหยือกของเขาทราย
เจครับ
อุจจาระครับ
อุจจาระถูกต้องครับผม
อืมได้ เกือบละเกือบละ
ซ่อมรอยรั่วก็คือการอุดนะครับเหยือกภาษาอังกฤษคือจา เขาทรายก็คือพี่ระนั่นเองอุจจาระ หนึ่งหมื่นสองพัน ต่อ แปดพัน ครับ ไม่ธรรมดาซะแล้วครับคุณแก้มเขาขึ้นนำครับตอนนี้เขามี
อืม
หนึ่งหมื่นสองพัน เราตามอยู่ที่ แปดพัน สู้เท่าไหร่ครับ
สองพันก่อนค่ะ
สองพัน มาครับเป็น สี่พัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลาง Davinci ขอสามพยางค์ สาม พยางค์รหัสภาพมาครับ มือนี้ฉันจ่าย เด็กหญิงลิลลี่ เธอลากิจครับ มือนี้ฉันจ่าย เด็กหญิงลิลลี่เธอลากิจครับ ภาพแรกเป็นภาพของตะเกียบที่กำลังคีบเนื้อขึ้นมาภาพที่สองมือนี้ฉันจ่าย
เลี้ยง
เลี้ยงภาพที่สามคุณมาชา แต่ภาพสุดท้ายบอกเด็กหญิงลิลลี่ครูเขาถามเพื่อนห้องบอกว่าเธอลากิจครับแปลว่าไม่มา
ไม่มา ไม่มา
ก็ตัดมาออกไปจากมาชาเลยเหลือแค่ชาคีบเลี้ยงชาค่าเลี้ยงชีพ Davinci ขอคืนสี่พัน มาครับคนละ สองพัน ตรงกลาง และเป็นโอกาสตีเสมอนะครับผมที่ แปดพัน ของแชมป์ของเรา ถ้าข้อนี้พลาดไปข้อหน้าเหนื่อย สี่พัน ตรงกลางครับโอกาสตีเสมอของแชมป์ Davinci ขอ สี่พยางค์ สี่พยางค์รหัสเสียงมาครับ
มือด้วน ลาก่อน มือด้วน ลาก่อน มือด้วน ลาก่อน
สิบวินาทีครับ
มือด้วน ลาก่อน
เบอร์หกค่ะ
พี่อิดกดแล้วนะครับคุณอิด
มือด้วน
พี่อิด
ลาก่อน
มาถึงอีกแล้วพี่อิดเชิญเลยค่ะสี่พยางค์ค่ะ
กุศโลบายครับ
กุศโลบายถูกต้องครับ มือด้วนนะครับผมก็คือกุดแต่พูดยาเหลือเกินคือสโลมาก
โอ้
ลาก่อนก็คือบายกุดสโลบายรับอีก
เลิศอะ
สองพัน ครับ
พร้อมกับ gift set จากดีน่ากาบ้านมถั่วเหลืองสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นค่ะโอ้พี่อิดรับเยอะเลย
และอย่างที่บอกไว้นะครับผมถ้าเกิดข้อเมื่อสักครู่นี้หลุดไปข้อนี้แชมป์เราจะเหนื่อยอย่างแน่นอนลงมาครับคนละ สองพัน ครับ รวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง ซึ่งทำให้คุณแก้มเหลือเพียง สองพัน สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอสามพยางค์สามพยางค์รหัสภาพมาครับ สามพยางค์
มาอีกแล้วพี่เอ็ดไวมากค่ะ
สิบวินาที แชมป์ครับ
กรณี
ถูกต้องครับ ภาพแรกคือภาพของมือหรือกรนั่นเองนะฮะและภาพที่สองคือภาพของหัวเข่า หรือ
นี่
นี่ภาษาอังกฤษเอามารวมกันแล้วออกเสียงกรณีนั่นเองเก่งมากครับผมกลับมาเสมอกันที่ หกพัน ครับ ตีเสมอจนได้นะครับสำหรับแชมป์ของเรา ตอนนี้สิครับคุณเจสู้เท่าไหร่ฮะเสมอกันอยู่ที่ หกพัน ครับ
หนึ่งพันก่อนครับ
หนึ่งพัน ครับได้ครับรวมเป็น สองพัน ตรงกลาง สองพัน ตรงกลางครับ Davinci ขอสองพยางค์ สองพยางค์รหัสเสียงมาครับ
ผ้าปิดหน้าต่าง แพงมากมาก
สองพัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สองพยางค์ สองพยางค์รหัสเสียงมาครับ
ผ้าปิดหน้าต่างแพงมากมาก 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 ผ้าปิดหน้าต่างแพงมากมาก
น่าเสียดายภาพปิดหน้าต่างม่าน
ม่าน
แพงมากๆนี่มันต้องหรูมากเลยม่านหรูผวนกลับมู่หลาน Davinci ขอคืน สองพัน เอาละสิตอนนี้ไม่ได้ใช้สิทธิ์กันอีกแล้วมาครับอีกคนละ สองพัน เป็น สี่พัน ตรงกลางใครได้ไปขึ้นนำ เจ็ดพัน ต่อ สามพัน สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอสองพยางค์สองพยางค์รหัสเสียงมาครับ
บินบรรลือฤทธิ์ทำให้สุกโดยวางไว้เหนือไฟ บินบรรลือฤทธิ์ทำให้สุกโดยวางไว้เหนือไฟ บินบรรลือฤทธิ์ทำให้สุกโดยวางไว้เหนือไฟ
เบอร์เจ็ดค่ะทีม steal ค่ะ
บินบรรลือฤทธิ์ทำให้สุกโดยวางไว้เหนือไฟ บินบรรลือฤทธิ์ทำให้สุก
ตอบครับ
ท็อปย่าง
ไม่ใช่
ไอ้
ไม่ใช่แล้วก็กดไม่ทันแล้วสำหรับคุณเจโอกาสเป็นของพี่ดามครับ
โอ้โห พี่ดามเชิญเลยค่ะ
ท็อปปิ้งครับ
ให้เจ็บใจเล่น
ท็อปปิ้งครับผม บินบรรลือฤทธิ์คือพี่ท็อปนะฮะทำให้สุกด้วยการไว้เหนือไฟการปิ้งนั่นเอง
พี่ท็อปค่ะ อืม
เอารับกับพี่ดามสองพันครับ
ค่ะ
โอ้
เออเออเออ
น่าเสียดาย
พร้อมก่อนนะคะพี่คิดขอมอบ gift set จากดีน่ากาบ้านะคะนมถั่วเหลืองสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นให้ไปด้วยค่ะพี่ดามค่ะ
โอ้โห
เสียดายแทน
ตอนนี้เหลือคนละ สามพัน ลงมาก่อนครับคนละ สองพัน รวมเป็น สี่พัน ตรงกลางทั้งหมดเหลือ หกพัน อย่าไปคิดครับตอนนี้ว่าเหลือเท่าไหร่เอาชีวิตให้รอดก่อนดีกว่ามาครับ สี่พัน ตรงกลางครับมือที่โพเดียมตาที่จอ หูรอฟัง สี่พัน ตรงกลาง Davinci ขอสองพยางค์ สองพยางค์รหัสภาพมาครับ กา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  กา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 
มาแล้วคุณ
พี่อิดมาแล้ว
พี่อิดมาอีกแล้ว
ห้าวินาที
ยังไง
ตอบครับ
กัน
ลองไหม
คุณผันกันผู
ไม่ใช่ครับ แล้วก็หมดเวลา
อีกครั้ง
เชิญพี่อิดครับ
เชิญเลยค่ะ
พลิกผันครับ
ถูกต้องครับผม
โอ้
หมูหรือว่าภาษาอังกฤษพริก กำลังผันอยู่กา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 พลิกผันนะครับรับอีก
ค่ะ
สองพัน ครับ
พร้อมกับ gift set จากดีน่ากาบ้าอีกแล้วนะคะนมถั่วเหลืองสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นค่ะ นี่ตอนนี้แจกอยู่สองเบอร์นะเบอร์หกกับเบอร์เจ็ดนะ
ถูกต้องครับง่ายนะ
ค่ะ รับกันเยอะมากนะคะ
ง่าย รับกันไปเยอะมากแล้ว เกิดอะไรขึ้นคุยกันก่อน แชมป์ครับ
มันหายไปเลยอะค่ะ
ทุกอย่างแบงค์ไปเลย คุณเจครับ
หัวแบงมากครับตอนนี้ คิดว่าง่ายมากแต่ว่าไปคิดอะไรไม่รู้
เนอะ เขาเหลืองคนละพันไม่รู้ว่าใครเชียร์ใครตอนนี้ลงมาครับหมดหน้าตักทั้งคู่ครับ
มันยังไงกันเนี่ย
จะกลับคู่หรือเปล่าสำหรับ้คู่นี้
โอ
ถูกชี้ชะตาโดย สองพัน สุดท้ายใครได้ไปคนนั้นเป็นแชมป์ถ้าหลุดก็คงต้องมาแรนดอมกันใหม่ สองพัน สุดท้ายโอกาสสุดท้ายของทั้งคู่ครับ Davinci ขอ สองพยางค์ สองพยางค์รหัสเสียงมาครับ
ใช้เล็บขูดผิวหนัง ทำให้แหลม ใช้เล็บขูดผิวหนัง ทำให้แหลม ใช้เล็บขูดผิวหนัง
เบอร์สิบค่ะน้องกีตาร์ค่ะ
ทำให้แหลม
สิบวินาทีครับ
ใช้เล็บขูดผิวหนัง ทำให้แหลม
สาม
ใช้เล็บขูด
สอง
ลองไหม
ผิวหนัง
ตอบ
ขวนกลับ
ไอ้
ไม่ใช่ครับโอ้น่าเสียดายมากเดี๋ยวเบอร์ไหนครับ
ไม่น่าเชื่อ อ่ะกีตาร์เชิญเลยค่ะ
เกาเหลาค่ะ
เกาเหลาครับถูกต้องครับ โอ้โห ใช้เล็บขูดผิวหนังนะฮะเกาทำให้แหลมก็คือการเหลานั่นเองรับไปก่อนครับน้อง
เหลา
หนึ่งพัน ครับ
และอีกเซตหนึ่งนะคะน้องกีตาร์นะคะดีน่ากาบ้านมถั่วเหลืองสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นค่ะรับไปอีกเลย แต่ว่า
โอ้โหน่าเสียดายครับพยายาม
เสียดายมากเลยอะ
ลุ้นกันมานานนะครับผมแล้วก็หวุดหวิดหวุดหวิดกันมาหลายคู่แต่คู่นี้หนีอาถรรพ์ไม่พ้นจริงๆโอ้น่าเสียดายจริงๆอ้าวกลับคู่ครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณเจ
ขอบคุณคุณเจมากครับและคุณแก้มนะครับต้องกลับไปวันนี้นะครับพร้อมกับตำแหน่งแชมป์หนึ่งสมัยเงินรางวัลสะสมทั้งสิ้น
แล้วก็คุณแก้มค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ
คุณค่ะ
ค่ะ
โล่งเลยทีนี้
ค่ะ
ถ้าโล่งไม่เป็นไรวันนี้เราจบตรงนี้พักกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาแรนดอมกันใหม่นะน้องเชียร์นะ
ได้เลยค่ะพี่คิดคะ
อ่าอย่าลืมครับ Davinci กลับมาพบกันอีกครั้งอย่างแน่นอนสนุกสนานแค่ไหนติดตามชมครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ